สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยคุณครูอโนชาจักรแก้วค่ะ หรือครูชา ในคลิปนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติ หรือประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า มาดูความเป็นมาของพระพุทธศาสนากันนะคะ พระพุทธศาสนาเนี่ยถือกำเนิดในดินแดนชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนะคะ ส่วนความหมายของคำว่าพุทธประวัติ พุทธประวัติก็คือประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน มาดูประวัติของพระพุทธเจ้ากันนะคะ ประสูติค่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ ซึ่งสิทธัตถะแปลว่าผู้สำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์นะคะ พระเจ้าเนี่ยประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันวิสาขบูชา ใต้ต้นสาละ ณ สวนลุมพินีวัน ซึ่งสวนลุมพินีวันเนี่ยตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะ ปัจจุบันก็คือตำบลรุมมินเด ประเทศเนปาลนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้าสุทโธทนะ ผู้ครองกรุงกบิลพัสดุ์ซึ่งเป็นพระราชบิดา และพระนางสิริมหามายา ซึ่งมาจากกรุงเทวทหะเป็นพระราชมารดา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติได้เจ็ดวันนะคะ พระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นพระราชมารดาเนี่ยได้สวรรคตนะคะ พระนางประชาบดีโคตมีผู้เป็นพระมาตุฉาหรือเป็นน้าเนี่ยได้เป็นผู้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพระชนมายุได้สิบหกพรรษาก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธาราหรือพิมพานะคะ และเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอายุได้ ยี่สิบเก้าพรรษา พระนางพิมพาก็ได้ประสูติพระราชโอรส ซึ่งมีพระนามว่าราหุลนะคะ ซึ่งคำว่าราหุลแปลว่าบ่วง หลังจากพระราชโอรสนั่นก็คือพระราหุลเนี่ยทรงประสูตินะคะ ตัวเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยอย่าอาก็เลยเสด็จ ออกผนวดนะคะ สิ่งที่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเสด็จออกผนวดก็คือ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่นะคะ ได้แก่คนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะนะคะ พระองค์จึงตัดสินใจออกผนวดเพื่อหาหนทางพ้นทุกข์นะคะ เมื่อออกผนวดแล้วนะคะ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรตามลำพังณอุรุเวลาเสนานิคม แคว้นมคธ โดยมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่คอยปรนนิบัติประกอบด้วย โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ หลังออกผนวดแล้วนะคะ พระองค์ก็หาหนทาง ต่างๆที่จะดับทุกข์และนำไปสู่การตรัสรู้นะคะ วิธีการของพระองค์เช่น การทรมานพระวรกายนะคะ เพื่อที่จะหาหนทางที่จะดับทุกข์ เช่น ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ทุกรกิริยาก็คือการทรมานร่างกายสามขั้นตอน คือกัดฟัน กลั้นลมหายใจอดอาหาร แต่ไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์นะคะ พระองค์ก็เลยเปลี่ยนมาบำเพ็ญเพียรทางจิตด้วยการนั่งสมาธิ จนสามารถตรัสรู้นะคะ ตรัสรู้หมายถึงการรู้แจ้งเห็นจริง ทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกที่ตำบลอุรุเวลา เสนานิคมแคว้นมคธ ขณะที่มีพระชนมายุสามสิบห้าพรรษา หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรียกว่าอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หลักเหตุและผล หลังพระองค์ตรัสรู้แล้วนะคะ พระพุทธเจ้าก็ได้ ไปเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาครั้งแรกเนี่ยก็คือ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยไปแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ การแสดงธรรมครั้งแรกเรียกว่าปฐมเทศนา ซึ่งธรรมที่พระองค์แสดงครั้งแรกเรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยเมื่อได้ฟังธรรมแล้วนะคะ โกธัญญะ เป็นบุคคลแรกที่เกิดดวงตาเห็นธรรมและบรรลุเป็นพระโสดาบัน จึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าได้เดินทางไปยังกรุงกบิลพัสดุ์นะคะ เพื่อไปเผยแผ่ศาสนานะคะ ให้กับพระราชบิดานั่นก็คือพระเจ้าสุทโธทนะ และพระประยุรญาตินะคะ เมื่อไปถึงกรุงกบิลพัสดุ์เนี่ย พระนางพิมพาทรงให้พระราหุลนะคะ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระพุทธเจ้าเนี่ย ทูลขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้าก็เลยดำริว่าทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนนะคะ พระองค์ทรงให้พระราหุลเนี่ยบรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งเป็นการพระราชทานทรัพย์อันประเสริฐให้กับพระโอรสของพระองค์นะคะ พระราหุลจึงเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา หลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นระยะเวลานานถึง สี่สิบห้า ปีนะคะ พระองค์ก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานขณะทรงมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษานะคะ ณ สาลวโนทยานเมืองกุสินารา ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันวิสาขบูชานะคะ ความสำคัญของวันวิสาขบูชาก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ จบแล้วนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ทบทวนโดยการนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดซึ่งมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดแบบฝึกหัดวิชาสังคมนะคะ แล้วนำมาส่งครูในช่วงเปิดเทอมค่ะนะคะ นักเรียนสามารถนะคะ ศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือแบบเรียนสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน้า เจ็ด ถึงหน้า สิบ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ